สวัสดีครับ มามาปลากับศักแลแล้วครับเนาะในช่วงแรงๆเนาะ วันนี้จะแดดฮ้อนหน่อยนึงเนาะ เหนือปีปังฝนบัดโตกครับวันนี้ ฮ้อนขนาด วันนี้ศักแลมีเมนูนะครับเนาะเดี๋ยวมาดูครับเป็นเมนูง่ายๆเหมือนกันนะเดี๋ยวไปพอครับเป็นเมนูอย่างเนาะ ไปครับ มาครับ นี่อันนี้ที่เป็นนอเนาะต้มไว้ละ เก็บไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเรามาโกกไก่กันก่อนเนาะ อันนี้ไก่ซื้อตะวาครับผม นี่ เหลือจากแกงตะวาเนาะเอาไว้เกึ่ง แล้วเจอเกึ่งขาขาปลายขามันเนาะ เดี๋ยวจะเอามาพัดใส่หนอนะครับเนาะ อันนี้ไม่ใช่ไก่บ้านแท้ๆนะครับเนาะซื้อกาดมาถ้าจะไก่สามสายพันธุ์นะ บ่ต้องเอาน้อยแล้วเหลือนะครับเนาะ เดี๋ยวเสาะหายากกินมันนะ เอาใหญ่ๆไปเลยตีนใหญ่ๆเนาะ นี่จะเป็นชิ้นขามันนะครับเนาะลวดอก หน่อย นะ เดี๋ยวผมจะมาพัดใส่หน่อเนาะ พอดีพัดใส่หมูสามจานครับลำเหมาะ พอดีไก่มีในตู้เย็นเนาะบ่ต้องไปเสียเสียเวลาสองสามรอบเอาไก่นี่เลยครับผมเนาะ มาครับเดี๋ยวมาดูวิธีพัดเนาะนะหน้าตามันเป็นอย่างนี้ละกกแล้วเนาะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันครับมาครับก่อนอื่นเราก็มาเปิดแก๊สกันเนาะ มะขามใส่ลงไปครับ เอาน้ำมันใส่ลงไปหน่อย น้ำมันอีพอละ รู้สึกว่าไก่นะมันค่อยมัน มันหนักไปหน่อย มันจะเป็นไก่สามสายพันธุ์เนาะมันบ่เหมือนไก่เมืองเขาแท้ๆครับผม น้ำมันฮ้อนแล้วเอาไก่ใส่ลงไปครับ นี่ แล้วก็โกนเนาะนี่ คนไปเรื่อยๆครับ นี่ จนไก่เขาเอาออกสีงามๆเนาะ เดี๋ยวเราจะใส่หน่อลงไปใส่เครื่องแกงลงไปครับ ไก่บ้านเฮานี่ประมาณนี้เลยอันนี้มันค่อยมานแล้วปะ เนี่ยเราจะคั่วไก่เข้าไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวมันจะสุกยากครับเพราะว่าหน่อเขาสุกละ หน่อนี่บ่มีปัญหา ผัดคำเดียวถึงได้ละ มาครับไก่เราเริ่มได้ที่แล้วเนาะเดี๋ยวให้เอาพริกใส่ครับผม อ้าวพริกใส่ลงไปแล้วครับ แล้วก็คั่วด้วยกันเนาะ นี่ คั่วพริกจนหอมก่อนครับ พริกเริ่มหอมละ เดี๋ยวมันจะไหม้เนาะ หน่อใส่ครับผม นี่ อันนี้สูตรศักแลเนาะคนได้เนี่ยอย่างได้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ ของผมมันจะคั่วประมาณนี้นะ เอาน้ำล้างโคกใส่ลงไปหน่อยเนาะเดี๋ยวมะขามจะแห้ง นี่ครับ <coughs> แกนครับ ซีอิ๊วขาวครับใส่ลงไปนะ ประมาณนี้ก่อนเนาะ ใส่รสดีลงไปครับหน่อย นะประมาณนี้ แล้วผมจะเติมน้ำลงไปหน่อยเนาะมันจะแห้งลงไปครับนะ สูตรมันบ่ตายตัวเนาะเอาลำว่า นี่นี่เดี๋ยวอย่างคือเด้อนี่นะ มาครับอันนี้ผมรอบเนาะ หน่อถ้าจะสุกละ ไก่ก็ถ้าจะสุกละ นะ ใส่ผงชูรสครับผม สักหน่อยพอแล้วเนาะ เดี๋ยวมันจะหวานมั้งปะ ก็จีมครับ อื้อหือ เหมาะขนาด ขาดน้ำมันหอย ใส่น้ำมันหอยลงไปครับ สักแป๊บนึงเนาะ นี่ นี่พอละ แล้วก็โคเล่กำเนาะ นี่ นี่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเด้อ นี่ จบข่าวครับ ผัดหน่อใส่ไก่เนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามในช่อง YouTube นะครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ